สวัสดีครับ ผมชื่อแทนนะครับ ผมอาศัยอยู่กับพ่อและน้องชายเพียง3คนครับ เราอยู่กัน3คนมานานแล้วล่ะครับ ส่วนแม่ของผมนั้น ท่านจากเราไปนานแล้ว ผมในฐานะลูกคนโตนะครับ ก็จะมีหน้าที่ดูแลทุกอย่างในครอบครัว ครอบครัวของผมมีอาชีพเลี้ยงงัว ไม่ว่าจะเป็นงัวเนื้อหรืองัวนม บ้านของผมก็เลี้ยงหมดแหละครับ เรียกได้ว่าบ้านของผมค่อนข้างจะมีฐานะพอควร แต่ก็ไม่ได้มากมายอะไร แค่พอที่จะเลี้ยงดูแลครอบครัวของเราให้อยู่รอดนะครับ แบบไม่เดือดร้อน ผมมีหน้าที่ดูแลทุกอย่างในฟาร์มครับ ฟาร์มงัวเล็กๆของเรา ส่วนน้องชายของผมเหรอครับ ตอนนี้ยังเรียนอยู่ ขึ้นมหาลัยแล้วล่ะครับ คณะที่น้องของผมเรียนก็จบมาก็พอจะช่วยงานในฟาร์มได้บ้าง ส่วนพ่อของผมก็อายุ50ต้นๆแล้วนะครับ ผมจึงไม่อยากให้พ่อทำงานหนัก ตัวผมเองจึงรับหน้าที่ดูแลงานในฟาร์มทั้งหมดครับ ผมให้พ่อได้พักผ่อน เพราะที่ผ่านมาท่านทำงานหนักมามากแล้ว แต่การที่ผมให้พ่อได้พักผ่อนนี้ จึงทำให้พ่อได้มาเจอกับผู้หญิงคนนี้ครับ ผู้หญิงคนนี้เธอชื่อนาริน นารินอายุอ่อนกว่าพ่อของผมเกือบ10ปีเลยนะครับ นารินเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆ รูปร่างบอบบาง และผมก็ไม่รู้ด้วยว่าพ่อของผมไปเจอผู้หญิงคนนี้ได้ที่ไหน พอรู้อีกที พ่อก็พานารินเข้ามาเปิดตัวกับครอบครัวของเราแล้วครับ ผมบอกตามตรงนะครับว่า ผมไม่ได้ยินดีกับพ่อเลย เพราะผมเองไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนี้จะรักและจริงใจกับพ่อของผมมากน้อยแค่ไหน จะเรียกได้ว่าผมต่อต้านแม่เลี้ยงคนนี้เลยก็ว่าได้นะครับ เพราะตลอดเวลาที่ผ่านมาตั้งแต่แม่ของผมจากไป ผมก็ได้อยู่กับพ่อและน้องเรื่อยมานะครับ ในวันที่พ่อของผมพาแม่เลี้ยงมาเปิดตัว ผมออกตัวคนแรกเลยนะครับ อะไรกันครับพ่อ พ่อไม่เคยเล่าเรื่องของผู้หญิงคนนี้ให้ผมฟังเลยนะครับ พ่อจะมีใคร ทำไมพ่อถึงไม่ปรึกษาผมกับน้องก่อน และผู้หญิงคนนี้เข้ามาในชีวิตของพ่อ พ่อแน่ใจได้ยังไงกันครับว่าเขาจะไม่หวังในทรัพย์สมบัติของพ่อ พอผมพูดแบบนี้ออกไปนะครับ ก็ทำให้พ่อของผมไม่พอใจผมมากๆเลยครับ แทน พ่อไม่คิดเลยนะ ว่าลูกจะเป็นคนเข้าใจอะไรยากอย่างนี้ อย่างน้อยๆผู้หญิงคนนี้ คนที่แกบอกเป็นผู้หญิงที่ไหนก็ไม่รู้ อย่างน้อยเขาก็ได้ชื่อเป็นเมียพ่อนะ แกรีบไปขอโทษนลินเขาเดี๋ยวนี้เลย พ่อออกคำสั่งอย่างเด็ดขาดให้กับผม แต่ผมก็ไม่ทำตามนะครับ ผมเดินหนีออกจากสถานการณ์ตรงนั้นไปทันที จนน้องของผมต้องรีบออกมา พี่แทน ผมว่าพี่ต้องเข้าใจพ่อบ้างนะ ตั้งแต่ที่เราเติบโตกันมาเนี่ย พ่อก็ไม่เคยที่จะมีคนอื่นเลยนะพี่ แต่ตอนเนี้ยผมเข้าใจพ่อนะ ผมคิดว่าพ่อน่าจะพานลินมาเปิดตัวกับเราทั้งสองคน พ่อคงคิดว่าผมกับพี่โตพอที่จะรับเรื่องนี้ได้แล้วไง และอีกอย่างพ่อคงอยากจะมีใครสักคนเอาไว้ดูแลยามที่พี่กับผมไปมีครอบครัวนะ พี่ลองคิดดูสิ ถ้าวันไหนพี่มีครอบครัว พี่ก็ต้องไปดูแลครอบครัวของพี่ แล้วพี่จะมีเวลาดูแลพ่อได้เต็มที่แบบตอนนี้ไหม ผมว่าอนาคต พี่เองก็ต้องมีครอบครัวของพี่ ผมเองก็ต้องไปมีครอบครัวของผม แล้วพ่อจะอยู่ยังไงล่ะ พี่ลองเก็บเอาคำพูดของผมไปคิดดูนะ ผมอยากให้พี่เปิดใจกับณลิน บางทีณลินเขาอาจจะเป็นคนที่ดีกว่าที่พี่คิดก็ได้นะ หลังจากที่น้องชายของผมมาพูดให้สติ ผมจึงเก็บเอาคำพูดของน้องชายไปคิด และในเมื่อผมคิดได้แล้ว ผมก็อยากจะพิสูจน์ความรักที่ณลินมีให้กับพ่อของผมครับ ผมจึงอยากให้ณลินทำอะไรบางอย่าง ตลอดเวลาที่ผ่านมา ผมพยายามพิสูจน์รักที่ณลินมีให้กับพ่อนะครับ ผมให้เธอช่วยทำงานในฟาร์มทุกอย่าง เพราะผมคิดว่า กว่าผมกับพ่อจะมีวันนี้ มันยากลำบากมากนัก แต่ณลินจะเข้ามาเป็นคนในครอบครัวของเรานั้น ณลินก็ต้องทนความลำบากให้ได้ เหมือนที่เราเคยเจอนะครับ ผมให้ณลินเลี้ยงงัว ทำความสะอาดครัวฟาร์ม และทำทุกอย่าง โดยเธอไม่บ่นสักคำเลยนะครับ เธอทำตามทุกอย่างที่ผมบอก จนผมเริ่มจะใจอ่อนแล้วล่ะครับ แล้วก็รับเธอมาเป็นคนในครอบครัว พอผมรับณลินเข้ามาเป็นคนในครอบครัวแล้ว เธอก็ยังทำงานอย่างขยันขันแข็งนะครับ แต่จู่ๆกิจการครอบครัวของผมก็เกิดสะดุดขึ้นมา เนื่องจากพิษจากโรคระบาดนั่นแหละครับ น้ำนมในฟาร์มของผมก็ขายไม่ได้ เพราะโรงงานที่มารับงัวของผมก็ประสบปัญหาเช่นเดียวกันนะครับ เพราะทุกคนประสบปัญหาเหมือนกัน แล้วพอโรงงานปฏิเสธการรับน้ำนมจากฟาร์มของผม ทีนี้จะทำยังไงล่ะครับ ผมคิดอะไรไม่ออกเลยครับ แม่เลี้ยงของผมจึงมีความคิดที่จะแปรรูปน้ำนม ตอนนั้นผมคิดอะไรไม่ออก แม่เลี้ยงของผม เธอไปตลาดครับ พอเธอกลับมาก็ได้สตรอเบอรี่มาหลายกิโลเลยนะครับ เธอบอกว่าแม่ค้าในตลาดเหมาให้เธอมา เธอจึงคิดว่าจะมาลอง mix กับน้ำนมสดในฟาร์มดูนะครับ ตอนนี้ผมยังคิดอะไรไม่ออกเลย สตรอเบอรี่สดกับน้ำนมในฟาร์ม มันจะเข้ากันได้ยังไง จนกระทั่งเวลาผ่านไป ผมเห็นแม่เลี้ยงเข้าครัวทำอะไรบางอย่าง แต่ผมก็ดูอยู่ห่างๆนะครับ ผมเห็นแม่เลี้ยงเอาสตรอเบอรี่ที่ซื้อมาจากตลาดทำความสะอาด แล้วก็ใส่หม้อตั้งทิ้งไว้ เคี่ยวใส่ไฟใส่น้ำตาลนิดหน่อย มองดูแล้วก็เหมือนพวกแยมสตรอเบอรี่อะไรอย่างนั้นนะครับ ผมก็ยังนึกไม่ออกอยู่ดี จนกระทั่งมืด พวกผม3คน น้องพ่อและน้องชาย หลังจากมื้อเย็นแล้ว ทุกคนก็นั่งอยู่กันหน้าทีวี บางก็เล่นโทรศัพท์ แม่เลี้ยงของผมก็ยกแก้วนม และดูเหมือนว่าจะมีอะไรบางอย่างอยู่ที่ก้นแก้วด้วยนะครับ แม่เลี้ยงของผมบอกว่า เธอลองเอาสตรอเบอรี่ที่ซื้อมาจากตลาด เคี่ยวจนได้น้ำสตรอเบอรี่เข้มข้นแล้ว แล้วก็นำน้ำนมสดจากฟาร์มของเราไปเคี่ยว เพื่อที่จะให้ได้เป็นนมสด ผ่านการพาสเจอไรส์มาแล้ว เธอเอาสตรอเบอรี่ที่เคี่ยวไว้ใส่ลงไปก้นแก้ว และนำนมสดมาเทลงไป เธอนำมาเสิร์ฟให้พวกผม3คนครับ เธอบอกว่าตอนดื่มให้คนให้เข้ากัน ให้สตรอเบอรี่ที่อยู่ก้นแก้วผสมกับนมสด ในใจผมก็คิดว่าทำอะไรแปลกๆไม่เข้าท่า แต่พอผมทำตามที่เธอบอก และได้ชิมเท่านั้นล่ะครับ ทำเอาผมคิดไม่ถึงเลยว่าจะมีเมนูนี้อยู่บนโลกใบนี้ด้วย มันอร่อยมากๆเลยนะครับ ผมบอกกับแม่เลี้ยงว่า เธอไปคิดมาได้ยังไง เมนูนี้อร่อย รวมถึงพ่อของน้องกับน้องชายของผมก็ชมไม่ขาดปากเลยนะครับ เธอบอกว่าในเมื่อของมันมีอยู่แล้ว เธอก็อยากจะลองทำดู และคิดว่าถ้ามันอร่อย เธอคงจะทำข่าวนะครับ ผมจึงชวนแม่เลี้ยงของผมลองทำขายดู ทุกคนก็เห็นด้วยนะครับ จนกระทั่งเช้าวันใหม่ ผมจึงชวนแม่เลี้ยงเข้าตลาด เพื่อไปหาซื้อขวดพลาสติกสวยๆ และทำฉลากสำหรับติดข้างขวด เพื่อเป็นแบรนด์ของฟาร์มเราเอง ตอนนั้นผมก็ไม่รู้หรอกนะครับว่าผลการตอบรับของสตรอเบอรี่นมสดของฟาร์มเราจะขายได้มากน้อยแค่ไหน แต่พอเอาไปเสนอที่ร้านในตลาดก็ได้ผลตอบรับเป็นอย่างดีครับ และน้องชายของผมก็ทำการตลาดขายในออนไลน์ จึงทำให้ นมงัวในฟาร์มของเราไม่สูญเปล่าครับ หลังจากวันนั้นผมกับแม่เลี้ยงก็ช่วยกันทำสตรอเบอรี่นมสดสูตรผลไม้หลายๆอย่างเลยนะครับ กลายเป็นว่าน้ำนมในฟาร์มของเราไม่ต้องส่งออกไปขายข้างนอกอีกเลย และแม่เลี้ยงของผมก็ทำให้ผมยอมรับในตัวของเธอได้สนิทใจนี่แหละครับ แม่เลี้ยงของผม